ไปแลกกันคนละครึ่งกันมั่งค่ะ
อืม
คนละครึ่งไม่ใช่ว่าถ้าจะเป็นของกินนะน้องริบิน
ค่ะ
ตอนนี้คือไล่หน่วยงานไล่แบบร้านค้าคือเขาสามารถเอาคนละครึ่งไปใช้ได้ด้วยที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม ค่ะ
กระแสตอบรับโครงการคนละครึ่งพลัสก็ดีเกินคาด ลูกค้ามาใช้บริการนวดสปา เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ มีทั้งค่าประจำแล้วก็ walk in เข้ามาผ่อนคลายคือแน่นแน่นร้านเลยเขาบอก
อืม
สะท้อนผลสำเร็จนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ นางสาวได้ทิมทับทิมทองค่ะ ผู้จัดการร้านนวดเพื่อสุขภาพสุขสมบูรณ์ก็บอกว่าหลังจากรัฐบาลเปิดโครงการคนละครึ่ง พลัส นี่แหละเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ทางร้านก็ได้รับผลตอบรับที่ดีอย่างมาก มีจำนวนลูกค้าเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีลูกค้าทั้งค่าประจำแล้วก็ค่าจรโทรมาจองคิวกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บริการยอดนิยมก็ยังคงเป็นนวดไทย นวดน้ำมัน ช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้าแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะนางสาวได้ทิมก็บอกเพิ่มเติมว่าทางร้านได้จัดเตรียมพนักงานเพิ่มรอบบริการให้เพื่อที่จะรองรับลูกค้าที่เพิ่มขึ้นพร้อมกับรักษามาตรฐานด้านความสะอาดและสุขอนามัยอย่างเข้มงวดเพื่อให้ผู้ใช้บริการมั่นใจแล้วก็ได้รับความพึงพอใจสูงสุดค่ะอีกทางยังกล่าวขอบคุณภาครัฐนะที่ได้ดำเนินโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งไม่เพียงช่วยเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยเท่านั้นค่ะแต่ก็เป็นการสร้างโอกาสให้ธุรกิจบริการเพื่อสุขภาพกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะรวมไปถึงเพิ่มรายได้ให้กับพนักงานนวด ในร้านอีกกันอืมไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
อืมค่ะไปฟังเสียงค่ะ
โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้แบบเหมือนกับคนให้ความสำคัญกับร้านนวดมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่อยากนวด แต่บางคนแบบเห็นราคาแล้วรู้สึกว่าเออขอตัดสินใจอีกทีนึง แต่พอมันมีโครงการนี้ค่ะ มันทำให้คนตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่ๆที่กล้าเข้ามาใช้บริการนวดมากขึ้น แล้วก็พอนวดแล้วก็รู้สึกติดใจ และก็หลังจากนั้นก็ได้มาใช้บริการแบบต่อเนื่องค่ะ เข้ามาใช้คนละครึ่งเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ ไม่เคยมานวดมาก่อน แล้วก็แบบเข้ามาเพื่อใช้บริการคนละครึ่งเลย แล้วก็แบบรู้สึกว่าตรงนี้กระตุ้นได้เยอะมากค่ะ ช่วยช่วยให้แบบมีกลุ่มลูกค้าฐานกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อีกที่สำคัญเลยเป็นกลุ่มลูกค้าในแบบอีกวัยหนึ่งด้วยค่ะ อย่างเช่นวัยรุ่นก็เข้ามาใช้บริการกันมากขึ้น เพราะว่ามีคนละครึ่ง แล้วก็แบบราคาจับต้องได้ด้วยค่ะ จริงๆถ้าคาดหวังคืออยากให้มีโครงการนี้ตลอดไป แล้วก็มีต่อได้เนื่องต่อเนื่องได้เรื่อยๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะอยากให้ขยายให้มีเฟสถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบางคนที่แบบในรอบนี้ไม่ทันก็แบบเสียดาย ก็อยากให้ทุกคนได้มาใช้โครงการคนละครึ่ง เพราะว่ารู้สึกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ได้ในระยะยาวด้วย ถ้ามีต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ร้านนวดเพื่อสุขภาพสุขสมบูรณ์นี้ก็ตั้งอยู่ในซอยศรีวิชัย สิบหก ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ใครที่อยากจะไปก็โทรได้นะหมายเลขโทรศัพท์
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ค่ะ โทรไปจองกันก่อนเลยนะอืม
อืมค่ะอ่ะไปกันแล้วแล้วพี่เศร้าแกน
ได้ได้
คนละครึ่ง
ค่ะ